เวลาวิบากขันธ์มันส่งผลเนี่ยโดยเฉพาะ ส่งผลทางใจนะ เป็นอกุศลวิตกทั้งหลายนะ ฟุ้งซ่านขุ่นมัว โกรธเกลียดอะไรก็แล้วแต่ นะ กามราคะเกิด สิ่งที่คนจะต้อง รีบทำก็คืออย่าไปนอนจมอยู่กับมัน เปลี่ยนอารมณ์ ยิ่งถ้าเป็นพระยิ่งเรื่องง่ายนะ เพราะว่ามันไม่มีเหยื่อล่อ ยกเว้นวิ่งไปหาเหยื่อเอง เช่นโทรศัพท์มือถืออย่างนี้เป็นต้นอันนี้เหยื่อ ลุกขึ้นกวาดวัดทำงานอะไรก็ได้ นะ ให้มีสมาธิอยู่กับงานมีสติอยู่กับการทำงาน มันก็จะช่วยผ่อนคลาย นะความรู้สึกพวกนั้นลงไป นะ แต่ว่าเราจะเห็นว่าเหตุที่ทำให้ พระใหม่อยู่ได้ยากนี่นะก็เรื่องของ ไม่พ้นเรื่องของกินกามเกียรตินี่นะอดทนต่อความอยากไม่ได้ อยากกินโน่นอยากกินนี่เรื่องของกามราคะ นะ เรื่องของการที่ทิฏฐิมานะมากเกินไปไม่ฟังใครอะไรเงี้ย ที่ยังไม่ใช่เฉพาะพระใหม่พระเก่าก็อยู่ยาก ยังไม่ต้องพูดถึงฆราวาสนะ อารมณ์พวกนี้มากระทบ อยู่ทั้งวัน นะ โดยเฉพาะอารมณ์ในฝ่ายอกุศลเนี่ย บางครั้งก็กระทบแรงบางครั้งก็กระทบเบา อย่างถ้าไปเผลอปรุงแต่งไปกับมันเนี่ย มันจะลากยาวทีนี้ นะ แล้วก็โกรธคนโน้นแล้วก็เกลียดคนนี้ แล้วก็หาเรื่องปรุงแต่งปรุงไว้ซ้ำๆซ้ำๆอยู่อย่างนั้นแหละนะ ยิ่งปรุงก็ยิ่งทุกข์อย่างนั้น อันนี้ต้องระวังใจตัวเอง นะ ถ้าสู้ไม่ไหวก็เปลี่ยนอารมณ์ คำว่าสู้ในความหมายก็คือถ้ามีสติรู้ทันมันมันก็อยู่ไม่นาน นะ แล้วก็ดับไปดับแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็ไม่เป็นไร ดูมันเข้าไปอยู่อย่างนั้นนะย้ำแล้วย้ำอีก แต่มันจะค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆเอง นั่นแปลว่าพอไหวอยู่ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆต้องเปลี่ยนอารมณ์ทันที นะต่อให้นั่งสมาธิอยู่ก็เอาไม่อยู่นะเดินจงกรมอยู่ก็เอาไม่ไหวอย่างเงี้ยนะต้องรีบเปลี่ยนอารมณ์ นะ หยิบโน่นทำนี่อะไรตามเรื่อง กวาดถูกุฏิล้างห้องน้ำอะไรก็ช่าง นะลงมือทำไปนะ นี่พอทำไป นะจิตมันก็เปลี่ยนละนะเพราะว่ามันไปยุ่งอยู่กับเรื่องอื่นมันไม่ยุ่งอยู่กับใจตัวเอง นะในที่น่ากลัวจริงๆก็คือเรื่องของใจของเรานี่แหละไม่มีเรื่องอื่น นะเวลายิ่งภาวนาเนี่ยมันยิ่งไปคุย เอาขยะขึ้นมาเยอะๆนะราคะก็แรงผิดปกติโทสะก็แรงผิดปกติ ในพวกนี้จะโผล่ขึ้นมานะ เวลาคิดก็คิดพิสดารพันลึกนะเวลาเราภาวนาเนี่ย ตอนไม่ภาวนาก็คิดนั่นแหละแต่ว่ามันคิดเลยเปื่อย นะ แล้วก็จมไปกับความคิดทั้งวี่ทั้งวันไม่ค่อยจะรู้เนื้อรู้ตัวก็เลยไม่ค่อยจะทุกข์กับมันเท่าไหร่ แต่นักภาวนาเนี่ยมันเห็นอยู่ เห็นมันอยู่ แต่เอาไม่อยู่ นะแต่สมาธิไม่มีกำลัง นะสติอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่นะทีนี้ นะยกเว้นมีสมาธิเป็นตัวหนุนอยู่เป็นตัวเสริมอยู่อย่างนี้ นะ แต่สมาธิมีกำลังก็ ละได้ง่ายหน่อยโดยเฉพาะคณิกะสมาธิเนี่ยแหละไม่ต้องไปพูดถึงอุปจาระ นะเพราะว่าถ้าอุปจาระนะนิวรณ์ทั้งหลาย ความชอบไม่ชอบความง่วงความฟุ้งอะไรมันก็ดับไปแล้วนะเอาแค่คณิกะเนี่ยแหละ รู้ตัวทีๆนะ ทำให้มันต่อเนื่องไปอย่างนี้ นะแล้วพยายามสนุกกับมันสนุกกับการภาวนา ยิ่งโยมทำงานอยู่ด้วย ดูอารมณ์ตัวเองไปด้วยดูจิตตัวเองไปด้วยเนี่ยนะ สนุกไปกับมัน นะ ว่าไปแล้วทุกงานก็เป็นอย่างนั้นนะ งานไหนจบแล้วนี่เลิกสนุกแล้วไม่มีเรื่องอะไรต้องทำแล้ว นะแต่ตอนที่กำลัง ดำเนินงานอยู่นี่มันอาจจะมีเรื่อง เครียดวิตกกังวล อะไรต่อมีอะไรโผล่ขึ้นมาเป็นระยะระยะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา มีปัญหาที่ต้องแก้ไขโน่นนี่นั่นอันนี้เรื่องปกตินะแต่มันจะรู้สึกอย่างหนึ่งว่ามันสนุกไปกับมัน นะ ไอ้สนุกนั่นอาจจะไม่ใช่กุศลก็ช่างหัวมัน ให้พ่อสังเกตดูอยู่อย่างนั้น ถ้างานจบแล้วเนี่ยมันไม่มีเรื่องอะไรต้องทำกัน นะ ต้องหาเรื่องใหม่ทำไปเรื่อยไปนะโดยทางโลกก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วยกเว้นทางธรรมนะจบแล้วจบเลยนั่นเอง ในช่วงขณะที่กำลังฝึกฝนตัวเองอยู่นี่แหละนะเป็นช่วงที่เราจะได้สนุกไปกับมัน นะดูหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยมันสนุก ตรงกลางๆเรื่องนะพอหนังจบแล้วไม่มีเรื่องอะไรต้องสนุกแล้วรู้หมดแล้วแค่นี้ อ่านหนังสือนิยายเล่มหนึ่งเนี่ย มันก็สนุกในการดำเนินเรื่องของผู้เขียนนะ แต่นิยายจบแล้วก็ไม่มีเรื่องอะไรต้องสนุกอีกแล้วแค่นั้น มันเหมือนกัน นะในถ้าเกิดว่าภาวนาเรียบง่ายเหลือเกินไม่มีอะไรรบกวนเลยนั่งที่ไรก็สงบทุกทีมันจะเอาอะไรมัน เป็นเรื่องน่าสนุกน่าตื่นเต้นมันไม่มี ให้มันปวดขามั่งปวดเอวมั่งฟุ้งซ่านมั่งง่วงนอนมั่งนี่ นะอะไรจะเกิดเรียนรู้จากมัน นะแล้วก็สงบสบายขึ้นมาแล้วก็ปวดไปทั้งตัวอะไรก็ช่างมัน นะปล่อยให้มันทำงานไปสนุกไปกับมัน เพราะอะไรเพราะต่อให้เรานั่งแล้วสงบนะท่านมันสงบทุกวันทุกวันเข้าผ่านไปสักอาทิตย์นึงก็จะเริ่มเบื่อแล้ว ไม่มีอะไรให้ดูเลยนั่งทีไรก็สบายทุกทีไม่ปวดไม่เมื่อย ไม่ฟุ้งไม่คิดอะไรสักอย่างเนี่ยนะ มันก็จะเบื่อหน่ายขึ้นมา มันเหมือนกัน นะเพราะใน อุปสรรคปัญหาทั้งหลาย นิวรณ์ทั้งหลายที่มันทำงานอยู่ในขณะที่เราภาวนานี่แหละนะมันเป็นเหมือนขั้นบันไดให้เราไต่ขึ้นไป ยกระดับจิตของตัวเอง ขึ้นไปให้อยู่เหนือมันไปเรื่อยๆนะโดยเฉพาะตัวเวทนาเนี่ยซึ่งเป็นตัวผลที่มันเกิดขึ้น ในขณะที่เราภาวนา นะ ถ้าทุกข์เกิดก็แปลว่า ในขณะนั้นอกุศล วิบากทั้งหลายกำลังส่งผลหรือไม่ขณะนั้นกำลังปฏิบัติผิดอยู่ แทนที่จะมีสติสัมปชัญญะอยู่ก็กลายเป็นมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้ตอนนั้นนะผลก็คือความทุกข์ก็โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ นี่ถ้าสังเกตดูว่าจิตก็ไม่ได้ทุกข์นะแต่ขามันปวด หลังมันปวดอันนั้นช่างหัวมันแปลว่าอกุศลวิบากทำงาน แต่ถ้าจิตทุกข์ไปด้วยนี่แปลว่า เราวางใจผิดละนะ แทนที่จะรู้สึกตัวกลายเป็นไปเพ่งอารมณ์อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ นะหรือจะไปเอาชนะค้าคัน ด้วยโทสะนะ อะไรเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า นะการภาวนาของเราเนี่ยมัน นะใช้เครื่องมือผิดแล้วแทนที่จะเป็นอาตาปีสัมมชโนสติมาอย่างเงี้ยนะกลายเป็นใช้เครื่องมืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ เนี่ยอันนี้ก็ต้องไปหมั่นสังเกตดูตัวเองแค่นั้นแหละ เดี๋ยวตอบคำถาม
กราบนมัสการพระอาจารย์เจ้าค่ะ จากผู้ประสงค์ไม่ออกนามทางไลน์ หนูมีคำถามขออนุญาตเรียนถามค่ะ ถ้าผู้ที่ปฏิบัติจิตจนเขาเข้ากระแสธรรมแล้ว ในวิถีจิตก่อนตาย จิตที่จะไปเปลี่ยนภพภูมิของท่านเหล่านั้น จะไม่มีทางเกิดเป็นอกุศลจิตเลยใช่ไหมคะ เช่น แบบมีเผลอไปคิดถึงโลภะ โทสะ หรือโมหะ ในขณะจิตหนึ่งๆ เพราะการเข้ากระแสธรรมคือการปิดอบายภูมิ แบบนี้หนูเข้าใจถูกไหมคะ
ไอ้เข้าคำว่ากระแสของคุณคือ เดาว่าน่าจะเป็นพระโสดาบันใช่ไหมนะ ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย นะแม้จะมีอกุศลจิตอยู่แต่อกุศลจิตนั้นจะไม่นำไปสู่อบายภูมินะฮะ นะจะไม่ใช่กุศลจิต ในลักษณะที่มันหยาบกร้านจนเกินเหตุนะ เพราะว่าพระโสดาบันเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ละกิเลสอะไรที่เป็นตัวหลักๆเลยนะโลภะโทสะโมหะ ก็ยังไม่ได้ละนะ ได้ขัดเกลา ทิฏฐิของตัวเองนะให้เป็นสัมมาทิฏฐิขึ้นมานะละสักกายทิฏฐิคือความเข้าใจผิดแค่นั้นเองนะยังไม่ได้ละความยึดถือ นะความเข้าใจผิดว่ามีตัวตนนะแต่จิตมันก็ยังยึดถือว่ามีตัวตนอยู่อย่างนั้นมีเรามีเขาอยู่ นะละความงมงายทั้งหลายนะ ดูแล้วว่าในการที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยมีอยู่เส้นทางเดียวนั่นแหละก็คือตัวมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ย นะที่จะไปสู่มรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องของการไปบนบานศาลกล่าวทำพิธีกรรมบ้าบออะไรอย่างอื่น อย่างนี้นะ มันแม้จิตไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่อง 100% ก็ตามแม้จะมี อกุศลโผล่อยู่บ้างนะแต่อย่างน้อยก็ไม่ใช่อกุศลที่จะนำไปสู่อบายแค่นั้นเอง อันนี้คือผู้ที่เข้าสู่กระแสของพระนิพพาน นะ แต่นี้เราไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ นะเอาแค่ว่าเราฝึกสติสัมปชัญญะจน มันเป็นอัตโนมัติขึ้นมาได้อย่างเงี้ยนะ พออะไรพอเผลอหน่อยรู้สึกตัว นะพอไปสะดุดอะไรหน่อยรู้สึกตัว พอโกรธโผล่มาหน่อยรู้สึกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ อะไรกระทบหน่อยก็รู้สึกตัวได้เร็วนะไม่หลงจมอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะประกันได้อย่างหนึ่งว่า เวลาเจอเหตุฉุกเฉินขึ้นมานะ สติเราเข้าไปรู้เท่าทันอยู่ นะจะต้องตายขึ้นมาเดี๋ยวนี้ฉับพลันทันทีเนี่ย นะแน่นอนนะสติมันทำงานอัตโนมัติของมันโดยที่ เราไม่ต้องตั้งใจที่จะให้มันเป็นอะไรขึ้นมาทั้งนั้นนะมันทำงานของมันเองอันนี้ก็ไปสังเกตดู นะเวลาเจออุบัติเหตุอะไรนิดๆหน่อยๆนะสติเรารู้ทันไหม นะเวลามีอารมณ์กระทบแรงๆเนี่ย สติรู้ทันไหม นะแต่นี้คนที่เขามีเวลาเตรียมตัวที่จะตายนะ ไม่ใช่ตายแบบฉุกเฉินเนี่ยนะ นอนป่วยอยู่เป็นเดือนๆกว่าจะตายนี่ นะ พวกที่เขาเคยฝึกมาแล้วเนี่ยพวกนี้จะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ นะมันจะยอมรับความเป็นจริงของชีวิตได้ง่ายขึ้น อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดอย่างนี้นะเพราะอะไรเพราะจิตถูกฝึกมาอย่างนั้น นะอะไรฝึกแล้วก็ไตรลักษณ์นั่นแหละฝึกนะกฎธรรมชาตินั่นแหละฝึกอยู่ปัญญานั่นมันฝึกอยู่ นะปัญญาคือการเข้าไปเห็นกฎไตรลักษณ์นั่นแหละมันฝึกให้ยอมรับความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่นะ พอมันไปเห็นอย่างนี้เข้านะ บ่อยๆเข้าบ่อยๆเข้ามันก็เริ่มคุ้นชินละคุ้นชินกับอารมณ์พวกนี้ นะทีนี้เวลาเจอเหตุการณ์อะไรภายนอก นะถูกโกงมั่งเขายืมเงินแล้วไม่ใช้คืนมั่ง ถูกเจ้านายด่ามั่งอะไรเงี้ยนะอารมณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่น่าชอบใจนะ แม้จะโกรธอยู่แต่ว่าความโกรธนั้นไม่เผารนจิตใจอยู่เป็นวันๆอยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงหรือจนกระทั่งนอนไม่หลับนะโกรธก็เห็นมันอยู่ นะเห็นแล้วก็วางมันได้อยู่อย่างนี้นะถ้าอย่างนี้ก็พอจะอุ่นใจได้บ้างว่า ยังไงเราก็คงไม่ลงไปสู่อบาย นะ ยกเว้นแต่พอโกรธมาแล้วก็จมไปกับมันเลย มือไม้สั่นใจสั่นไปหมดตาดูไม่ได้เป็นยักษ์เป็นมารขึ้นมานะไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยทำอะไร ลงไปโดยขาดสติอย่างเงี้ยนะไอ้อย่างนั้นนะไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ลงนรกแน่นะอย่างนี้เป็นต้น นะหรือเวลาอยากได้อะไรขึ้นมาแล้วมันหักห้ามใจตัวเองไม่อยู่จะต้องซื้อให้ได้ จะต้องไปกินให้ได้อะไรเงี้ยนะ เป็นอย่างเงี้ยต้องไปหาหมูกระทะกินให้ได้อย่างเงี้ยนะ นะถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเสร็จ นะถ้าเกิดจะตายมาจริงๆตอนนั้นไม่รอดแน่กูไปเป็น เปรตเป็นอสุรกายแน่อย่างนี้เป็นต้นนะ นะอันนี้ก็ต้องไปสังเกตดูสภาพจิตตัวเองมันไหวไหม นะพอมันอยากขึ้นมานั่งดูมันเฉยๆก่อนได้ไหมก่อนที่จะไปตามใจมันเนี่ยนะ ตามใจกิเลสเนี่ยนะ เวลามันโกรธขึ้นมาอยากจะด่าอยากจะทำร้ายเขาเนี่ยดูความโกรธ ก่อนดีไหม ก่อนที่จะลงมือไปทำร้ายอะไรเขา นี่เป็นต้นนะถ้าเราหมั่นสังเกตไอ้พวกกิเลสเจ็บยาพวกนี้ก่อน นะถ้าเอาอยู่บ้างนะ หลุดไปบ้างแต่ก็รู้ได้เร็วอย่างเงี้ยนะก็แปลว่าอย่างพอมีเครื่องประกันภพภูมิเบื้องหน้าได้บ้าง แต่ถ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยก็เลิกคุยกัน ตื่นขึ้นมาก็มีแต่เรื่องที่จะโลภโมโทสันเรื่องที่จะเอารัดเอาเปรียบคนอื่นเรื่องที่ ได้ดีมีเป็นอย่างเดียวนะไม่ได้สนใจใครก็จะทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะ อันนี้น่ากลัวนะเพราะเวลาไปเห็นข่าวเนี่ยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ตั้งใจที่จะหลอกชาวบ้านเขา ไม่จะรู้ว่าธุรกิจของเรานี่มันมืดๆอยู่นะ เป็นสีเทาอยู่นะไอ้พวกพนันบอลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ รู้อยู่ว่าคนอื่นจะต้องเดือดร้อนลำบากขนาดไหนบางคนอาจจะต้องฆ่าตัวตายบางคนอาจจะต้อง ทั้งครอบครัวเขาอาจจะพบกับความวิบัติแต่ก็ยังทำอยู่อย่างนั้น นะเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปฆ่าใครนี่หว่า นะก็มันอยากโง่มาเล่นเองเนี่ย ไม่ให้เราโกงเองอะไรอย่างเงี้ยนะไอ้พวกนี้จิตใจน่ากลัว เพราะอะไรเพราะความโลภโมโทสันมันครอบงำอยู่ตลอดเวลาอย่าคิดว่าเป็นเรื่องน่าสนุกนะ มีเงินใช้พอหลอกชาวบ้านเข้ามาได้ก็หาความสุขได้ยาก นะ แล้วมันก็สั่งสมมาเป็นอุปนิสัยทีเนี้ย นะถูกความโลภครอบงำอยู่อย่างนั้นนะ ถูกความหวาดระแวงครอบงำอยู่อย่างนั้นนะไอ้คนที่ทำผิดไม่มีใคร เดินได้อย่างสง่าผ่าเผยแล้วหวาดระแวงเข้าไปหมดวันไหนจะถูกจับได้ นะวันไหนจะถูกคนอื่นก็เอาคืนอะไรอย่างเงี้ยนะ ไอ้สภาพจิตแบบนี้เวลามันครอบงำยาวนานเข้ามันสั่งสมเป็นอาจินกรรม นะมันน่าหวาดกลัว นะไม่ต้องพูดถึงชาติหน้าก็ได้เอาแค่ชาตินี้ก็ตกนรกกันทั้งเป็นอยู่แล้วแหละไอ้คนหลอกเขาก็ตกนรกไอ้คนถูกหลอกก็ตกนรกไปด้วยเป็นอย่างนั้น นะคนถูกหลอกก็ไม่ใช่ถูกเรื่องอะไรก็ถูกความโลภของตัวเองนั่นแหละหลอกอีกชั้นหนึ่งแค่นั้นเอง นะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ อ่ะมีคำถามเดียวเดี๋ยววันนี้สวดมนต์ก่อน วันนี้มีสอบอารมณ์ทางซูมนะสำหรับโยมในห้องไลน์ต่างๆนะ